กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับไม่เป็นไร Studio อีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ เนื่องจากผมติดเรื่องการเรียนนะครับ ซึ่งทำให้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ แต่วันนี้นะครับฉลองวันหยุดของเรานะครับด้วยการรีวิวตัวเต็มนะครับของ iPhone XR นะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับผมใช้งานมาก็จะเกือบปีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าสเปคเป็นยังไงนะครับในกลางปี 2021 นี้นะครับ เครื่องนี้ยังใช้ งานอะไรไหวไหม เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เครื่องที่ผมซื้อมานะครับ จะเป็นเครื่องสีแดงนะ ทุกคนเห็นไหม สีมันเอาเรื่องอยู่นะ แต่ตรงเนี่ย ตรงกล้องอ่ะ มันถลอกแล้วอ่ะ เหมือนว่าสีมันจะลอกนะครับ แต่ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้นะ <coughs> เดี๋ยวไปดูสเปคคร่าวๆของเครื่องนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ สเปคคร่าวๆของ iPhone XR นะครับ จอภาพนะครับ จะเป็นแบบ Liquid Retina HD นะครับ เป็นจอ LCD นะครับ ขนาดหน้าจอนะครับ 6.1 นิ้วนะครับ ทำให้การดูหนังนะครับ ได้อรรถรสนะครับ จอไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เนี่ย จากที่ผมจับนะครับ มันพอดีมือมากเลยอะ ทุกคนเห็นไหม ต่อด้วยความละเอียดหน้าจอนะครับ เป็น 1792 นะครับ คูณ 828 พิกเซลนะครับ 326 ppi นะครับ การแสดงผลนะครับ เป็นแบบ Two Tone นะ ชิปที่ใช้นะครับ ใช้ชิป Apple A12 Bionic นะครับ แรมให้มาที่3 กิกนะครับ และเครื่องนี้นะครับ หน่วยความจำของผมคือ 128 กิกนะครับ กล้องหลังนะครับ ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับ และกล้องหน้า 7 ล้านพิกเซลนะครับการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ การบันทึกวิดีโอนะ ทำได้ถึง 4K เลยนะครับ 60 เฟรม แต่เครื่องนี้นะครับ มี Face ID มาให้ด้วยนะครับ ทำให้เราสแกนหน้าได้ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานด้านโซเชียลมีเดียนะครับ อย่างแอปพื้นฐานนะครับ อย่าง Facebook นะ ตอนเนี้ยทำได้ดี ดีมาก จนผมไม่มีข้อติอะ ความลื่นไหลนะครับ ดูนะ การเลื่อนฟีด ทุกคนเห็นไหม มันลื่นนะ มันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เนี่ยการเลื่อนฟีดสบายครับ ในปี 2021 นะ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ Facebook ผ่านไปนะครับ ก็จะเป็น Instagram นะครับ ยังใช้งานเหมือนเดิมครับ ลื่นไหล ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ การคลิกนะครับ การซูมดู ไม่มีปัญหา ทุกคนเห็นไหม มันลื่นอะ มือเดียวใช้สบาย ซึ่งอันนี้ผมแนะนำจริงๆนะ ราคาตอนนี้มันลดลงมาเยอะมากเลยนะครับ อยู่ที่ 10,000 กลางจนถึง 10,000 ปลายๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ยังหาซื้อมือหนึ่งได้อยู่ อย่างทุกคนเห็นไหมมันไม่มีปัญหาเรื่องโซเชียลมีเดียนะครับ การพิมพ์ตอบแชทอะไรไม่มีปัญหานะครับ ส่งได้ปกติ ซึ่งถือว่าคุ้มมากนะครับ นี่ผมพูดไว้เลย เพราะมันคุ้มคุ้มจริงๆ ต่อไปนะครับ เราไปดูเรื่องการดูหนังฟังเพลงบ้างดีกว่านะครับ เพราะเป็นอีกหนึ่ง อย่างนะครับที่คนสนใจ และดูด้วยว่าหน้าจอ HD นะครับ เป็นจอ LCD อย่างเงี้ย มันจะทำได้ดีไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรื่องการดูหนังนะครับ เราก็จะขอใช้แอปนี้นะครับ เป็นตัวทดสอบ แต่ผมขอเปิดไม่นานนะครับ เนื่องจากติดปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ เราต้องมาเวลนะครับ เราแฟนมาเวลเราต้องมาเวล เอาเรื่องที่มันภาพชัดๆ แบบชัดเจนเลยนะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับเป็น Avenger นะครับ Endgame เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะ ทุกคนเห็นความชัดของภาพปะ หน้าจอมันซูมเข้าซูมออกได้ เนี่ย ดูหนังอะทำได้ดี ดูหนังฟังเพลง เดี๋ยวดูเสียงลำโพงนะครับ โอเคปะมันดังนะ ดังจริง เรื่องหนัง การดูหนังฟังเพลงนะครับ ไม่มีปัญหาผ่านไปได้สบายนะครับ อีกหนึ่งปัญหาหลักๆนะครับ ก็คือที่คนถามมาก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นขนาดแบตเตอรี่ไว้ให้นะครับ แบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับ จากที่ผมลองใช้มาเองนะ มันอยู่ได้ ครบวันนะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่นเกมจนหนักเกินไปนะครับ จากที่ผมใช้มานะครับ ผมชาร์จแบตไว้ตอนกลางคืนนะครับ ตื่นเช้ามา6โมง ผมใช้ยิงยาวมาจนถึงช่วงบ่าย บ่าย 1บ่าย 2บ่าย 3แบตก็ยังมันก็ลดลงมาครับ แต่มันเท่าไหร่เหลือประมาณ 40% อะแล้วผมก็ใช้ยิงยาวได้ถึง4โมงเย็น5โมงเย็น ผมถึงจะชาร์จนะ เพราะผมส่วนใหญ่ผมจะใช้งานโซเชียลนะครับ กับ ตอบคอมเมนต์นะครับ ใน YouTube เท่านั้นผมจะไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องคลิปการเล่นเกมนะครับ ผมเคยทำมาให้แล้วนะครับ ในคลิปเก่าๆของช่องนะ ทุกท่านไปย้อนดูกันได้นะครับ iPhone XR เคยทดสอบเกมมาแล้วนะครับทำให้คลิปนี้นะครับ ผมจะขอไม่ทดสอบเกมนะครับ ส่วนการใช้งานกล้องนะครับและวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะ ทำคลิปแยกออกมา วันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้งานเพียงคร่าวๆนะครับของ iPhone XR นะ ใช้งานด้านโซเชียลมีเดียนะครับ ถือว่าทำได้ดีจนถึงดีมากนะครับ การดูหนัง การฟังเพลง เรื่องลำโพงยังทำได้ดี ไม่มีปัญหานะครับ ในปัจจุบันนะครับ ยังหาซื้อมือหนึ่งได้นะครับ iPhone XR ถ้าทุกท่าน ไม่ติดว่ามันเป็นรุ่นเก่า มันไม่เก่าอ่ะ มันหน้าจอมันยังเป็นแบบหน้าจอที่ทันสมัยอยู่นะครับ และราคานะครับ สามารถจับต้องได้ง่าย ราคา 10,000 กลางๆนะครับ จนถึง 10,000 ปลายๆ ซึ่งเครื่องนี้นะครับ ผมได้มาที่ราคา 19,000 บาทนะครับ รวมส่วนลดก็จะเหลือ 18,000 ปลายๆ ได้ตัว 128 กิกมาด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับที่ผมจะทำนะครับก็คือ iPhone 11 นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำ iPhone 11 ปะทะ iPhone XR กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงไปทีละคลิปเลยนะ ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เจาะลึกเรื่องเกม เรื่องการใช้งานกล้องวิดีโอเท่าไหร่นะครับ แต่คลิปพวกนี้นะครับ ผมจะไปทำแยกนะ เรื่องการทดสอบวิดีโอการเล่นเกมอะ แต่การเล่นเกมอะผมทำไว้แล้วนะครับ ทุกท่านไปย้อนดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ทุกท่านก็น่าจะเห็นแล้วว่า iPhone XR มันใช้งานเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ กับการรีวิว iPhone 11 ตัวเต็มนะครับ วันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ